วันที่ สอง ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก สภ.สระบัวรับแจ้งเหตุไฟไหม้โกดังเก็บผ้าและของเก่าขนาดใหญ่ ตั้งอยู่บนเนื้อที่มากกว่า ยี่สิบห้า ไร่ เลขที่ หนึ่งสี่สองทับสี่ หมู่ที่ ห้า อำเภอกบินทร์บุรี จังหวัดปราจีนบุรี ที่เกิดเหตุเพลิงกำลังลุกไหม้โกดัง ซึ่งเป็นม้วนผ้า เศษผ้า ของเก่าและพลาสติก รวมไปถึงเครื่องจักรเก่าที่อยู่ในโกดังรวม สาม โรง จำนวนมากกว่า หนึ่งร้อย ตัน ซึ่งเป็นเชื้อเพลิงอย่างดี เจ้าหน้าที่ฉีดน้ำดับเพลิงที่กำลังลุกไหม้ แต่ก็ยังไม่สามารถควบคุมเพลิงเอาไว้ได้ ไฟยังคงลุกไหม้เศษผ้าอยู่ในโกดังที่ติดอยู่กับบ้านพักอาศัยของเจ้าของบ้านนานกว่า สาม ชั่วโมง ล่าสุดเมื่อเวลา สี่นาฬิกาสามสิบนาทียังคงไม่สามารถควบคุมเพลิงไว้ได้ โกดังยังมีสภาพเป็นเหมือนทะเลเพลิง จากการสอบถามเจ้าของเปิดเผยว่าเมื่อช่วงเวลาประมาณหนึ่งนาฬิกาได้ยินเสียงเปาะแปะอยู่ที่โกดังข้างบ้านพัก จึงออกมาดูและพบว่าไฟกำลังโหมลุกไหม้โกดังที่ติดอยู่กับที่พักแล้ว จึงได้เรียกให้ทุกคนออกจากที่พักที่ติดกับโกดัง พร้อมกับโทรศัพท์แจ้งรถดับเพลิงให้มาช่วยดับไฟ แต่ก็ยังไม่สามารถควบคุมเพลิงเอาไว้ได้ มูลค่าความเสียหาย หนึ่งร้อย ล้านบาท โดยคาดว่าสาเหตุเกิดจากไฟฟ้าลัดวงจร ทั้งนี้ไม่มีผู้เสียชีวิตหรือผู้ที่ได้รับบาดเจ็บ โดยพื้นที่ไฟไหม้รวมทั้งสิ้น ห้า ไร่ จากทั้งหมด ยี่สิบห้า ไร่